เอามา
จระเข้
ว้าว
จระเข้
จระเข้พี่น้ำรินมันไม่กินพี่น้ำรินหรอก
ดูเลยดู
แต่มันจะกินน้ำปั่นอยู่นะ
เฮ้ยตัวไหนล่ะเฮ้ยไปกินเลยเฮ้ย
แง้มแง้ม
อะไรอยู่ข้างหลังให้กิน
อ้าวอะไรอยู่ข้างหลังน้ำรินน้องบอก
อันนี้ เฮ้ย
อุ้ย
ตัวไหน
อะไร
ไม่เห็นมีอะไรเลยนะ
อะไรอยู่ข้างหลังผ่อนวะ
เฮ้ยอะไรมีเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไร
ก็แค่นี้ไง
อะไรอยู่
เฮ้ยเฮ้ยอะไรล่ะ
อะไรนะ เออ อะไรนะน้ำปั่นอะไรอ่ะ ฮะ มันมีอะไร
โอ้
ฮะมันมี มันมีอะไรน้ำปั่น
นี่ นี่อันนี้อ่ะ
อะไร
อันนี้
อุ้ยเห็นไหมพี่วินตีให้แล้วไม่มีแล้วเออ
เออเอาอันนี้ นี้
เอาอะไร
อันนี้อันนี้
พี่วินไปเอาออกให้น้องเร็วๆน้องเห็นอะไรนะน้องกลัวอะไรนะ
ไหนไหนไหน
ไหนน้ำปั่นอยู่ไหน
นู่น
โน่นโน่นอยู่ไหนล่ะ อืไปบอกพี่มินสิ
ไม่มี
ไม่มีพี่มินบอกว่าไม่มี
นี่ นี่แหละนี่แหละที่นอน จะไป ไป เห็นไหม
นี่แน่นี่แน่นะ
ไม่มี เอาเอาไว้เก็บ
<laughs> เย่ เย่พี่ลินช่วยแล้วพี่ลินช่วยแล้วเสร็จแล้วเย่
นี่เลย เย้ จระเข้กินอาหารใหญ่